ไปกันตุยรุยกันต่อค่ะพี่ ไปกันตุยรุยกันต่อค่ะพี่พี่ค่ะ สององค์แล้วครับพี่เขาบอกสององค์แล้วโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยแอดมิน
เอาเหรอ จำไม่ได้โหเยอะจัดเลยวันเนี้ย
กะว่าไป กะว่าไป พี่ไรว่ากะว่าไปมาค่ะพี่ไปกันตุย
อ๋อ ของพี่พี่นี้คนนี้แน่เลย
อือหือแอดมินนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะพี่
โห เยอะมากวันนี้
โอ้โหพี่โอ้โหพี่เหลือเท่านี้แล้วนะ พี่รัฐนับสามร้อยนับห้าโอ้โหแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งนะคะพี่อีกหนึ่งกล่องเล็กนะคะพี่ขาหน้ากากทอคอยังไม่ออกนะคะพี่ หน้ากากหลักๆยังไม่ออกนะคะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะพี่โอ้โห ใครเจอเพจก็เหนียวเหลือเกินรอกอหลักๆนะ รอกอหลักๆก็เหนียวเหลือเกินหรือว่าทอคออยู่ลังสุดท้ายแอดมิน
เออถ้าทางสุดท้ายท่วมเลยนะ
โอ้โห แอดมิน น่าจะเป็นเหนียวเหนียวจริงนะ เหนียวจริงนะพี่ เหนียวพี่พี่เอกสามร้อยนับเจ็ดได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวน้องแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้โหเหนียวจริงๆนะคะพี่ เหนียวจริงๆนะ เหนียวจริงๆเลยเห็นไหมพี่รัฐบอกว่าเหนียวเหนียวมาก ยกลังกี่บาทครับ <laughs> ยกลังยกลังไหนคะพี่ลังหนึ่งมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญค่ะพี่ตอนนี้พาราน่าจะเกือบห้าแล้วนะพี่พาราน่าจะเกือบห้าแล้วนะคะพี่
อยู่กับน้องก็ไม่มีแล้ว
อยู่กับน้องเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วไง มาแล้วไงอันนี้น้องขอเคาะขั้นต่ำนะคะพี่ น้องขอเคาะขั้นต่ำห้าสิบฮะหนึ่งร้อยค่ะพี่ น้องขอเคาะขั้นต่ำหนึ่งร้อยค่ะพี่โอ้โหบอกแล้วว่ารอกอหลักๆยังไม่ออกนะคะเป็นรอกอ เก้าค่ะพี่เหรียญสองอาจารย์เนื้องอลุ้นหน้ากากเพ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะพี่ นำที่พี่ปิติพัฒน์โอ้โห โอ้โหมาแล้วไง บอกแล้วนะว่ารอกอหลักๆยังไม่ออกนะคะพี่ๆค่ะ บอกแล้วว่าอย่าถามถึงนะคะพี่อือหือ code number นะ code number เก้าสี่เจ็ดค่ะพี่โอ้โหใส่มาได้เลยค่ะพี่รอกอนี้นะเก้าสี่เจ็ดค่ะพี่โอ้โห ปาดให้อ่าโอ้โหพี่ลูกป๊อปไม่ทันนะเจ็ดร้อยพี่ไนท์ไม่ทันนะคะนำที่หนึ่งพันพี่หน่อยค่ะ พี่เดือนสามพี่ไนท์หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
พี่กำนันไปไหนพี่กำนันอยู่ไหมเนี่ย
โอ้พี่รัดหนึ่งพันไม่ทันค่ะพี่ หนึ่งพันไม่ทันค่ะพี่ตอนนี้นำที่พี่ไนท์นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะพี่ใส่มาได้เลยค่ะพี่โอ้โหรอกอที่เท่าไหร่นะ รอกอที่เจ็ดหรือเปล่าพันสองพี่หน่อยโอ้รอกอที่เก้าค่ะพี่ รอกอที่เก้านะ โอ้โหรอกอที่เก้าจัดสร้างเท่าไหร่เดี๋ยวน้องดูให้โอ้โหจัดสร้าง พันเจ็ด เก้าสิบเก้าเหรียญค่ะโอ้โหนำที่พันห้าค่ะพี่อะไรเนี่ย เอฟ ยู จี
พี่
โอ้
พี่ ฟุก
พี่ฟุกไม่ทันนะไอพี่นำที่พี่ฟุกนะคะพันห้าพี่กำนันหนึ่งไม่ทันค่ะพี่โหน้องนับเลยละกันนะคะพี่ขา น้องนับเลยละกันนะคะพี่น้องนับห้าค่ะพี่สองพันมาน้องนับให้เลยค่ะพี่ สองพันมาน้องนับจบให้เลยค่ะพี่โอ้โห พารานี้นะ พาราไม่ข้ามหลักสามหลักสี่ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะพี่แล้วเป็นเนื้องอค่ะพี่เนื้องอนะ เนื้องอค่ะพี่คำว่าเนื้องอต้องแพงนะคะพี่ขา โอ้โหนำที่ พันห้านะคะพี่นำที่พันห้านะ อือหือ สองพันมาค่ะพี่โอ้โหนับสี่เลยแล้วกัน นับสี่เลยแล้วกันค่ะพี่แค่มวลสารก็คุ้มแล้วนะคะพี่ขาพันหกพี่พี่ราเชนค่ะนำที่พันหกพี่ราเชนค่ะพี่โอ้โหแอดมินปักหมุดให้หน่อยนะถ้ามีคนใส่พารามานะ
ปักไม่ได้
ทำไม
เครื่อง
อ๋อ อันนี้มันเครื่องเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่มันเข้าพร้อมกันไม่ได้เออ
อ๋อเหรอ เอาค่ะอันนี้นับเท่าไหร่แล้วนะ
สี่
นับสี่นับสามค่ะพี่โอ้โหเนื้องอค่ะพี่ใครตามหาเนื้องอมาได้เลยค่ะพี่พี่หน่อยพันเจ็ดค่ะพี่รอกอเก้าค่ะพี่เหรียญสองอาจารย์ค่ะพี่เนื้องอนะคะพี่ค่ะ code number นะคะพี่ตอนนี้นำนะคะนำที่พันเจ็ดพี่หน่อยค่ะ นำที่พันเจ็ดพี่หน่อยนะโอ้โหพันแปดที่พี่กำนันหนึ่งค่ะพันแปดที่พี่กำนันหนึ่งค่ะพี่ขาบอกแล้วว่าอย่าถามหาอย่าถามหา โอ้โหยกลังจองได้ที่ไหนบ้างคะพี่ยังมีอยู่ไหมโอ้โหน่าจะมา
อ๋อ ไม่แน่ใจเลยครับ
ต้องต้องดูในบ้านฟ้าเลยค่ะพี่บ้านฟ้าน่าจะน่าจะมีอยู่นะ น่าจะมีอยู่นะคะพี่ค่ะ โอ้โหนำที่พี่กำนัน พี่กำนันหนึ่งนะคะนับสองค่ะพี่โอ้โหใครได้ไปน้องยินดีด้วยนะคะไม่ข้ามหลักสามหลักสี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะพี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะพี่ขาไม่ต้องตื่นเต้นนะอือหือแล้วเป็นโค้ดสองสามหลักอย่างนี้เลยนะคะพี่เก้าสี่เจ็ดค่ะพี่ code number เก้าสี่เจ็ดค่ะพี่ code number สามหลักนะคะพี่จัดสร้าง จัดสร้างพันเจ็ดเก้าสิบเก้าค่ะพี่แต่ได้โค้ดสามหลักค่ะพี่เออโห เออเหอเออโห เมื่อกี้นับเท่าไหร่แล้วเอ่ย
นับสอง
นับหนึ่งค่ะพี่นับหนึ่งนับศูนย์เลยรักกันค่ะพี่
อ่าเตรียมตัวเลย
อะไรค่ะรอปาดได้เลยนะคะพี่ใครได้เหรียญนี้น้องยินดีด้วยนะใครได้เหรียญนี้น้องยินดีด้วยนะคะพี่ ภาระไม่ข้ามหลักสามหลักสี่น้องยินดีด้วยนะคะพี่ อือหือต่อไปจะเป็นสัญญาณสัญญาณโค้งยังไม่ไปใช่ไหมสัญญาณโค้งสุดท้ายค่ะพี่ไปค่ะไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะพี่
อย่าง
ไม่ยื้อไม่ดึงค่ะพี่จบเท่าไหร่เอาเท่ากันค่ะพี่ค่ะไม่ยื้อไม่ดึงนะอือหือตอนนี้นำที่พันแปดพี่กำนันหนึ่งอะพี่กำนันหนึ่งบอกว่ารออยู่รออยู่เอาสักทีเถอะ นอนรอเป็นชั่วโมงแล้วพี่กำนันหนึ่งบอก ไปค่ะพี่โค้งแล้วนะถ้าใครไม่มีให้มากกว่าพันแปดแล้วนะคะน้องขออนุญาตส่งสัญญาณการจิตประมงนะคะพี่สัญญาณรับขึ้นที่ใครคนนั้นรับพระเหรียญนี้ไปเลยนะคะพี่ พันเก้าที่พี่บอสค่ะใช่ไหม พันเก้าที่พี่บอสค่ะ รอกอที่เก้าเหรียญสองอาจารย์เนื้องอค่ะพี่คำว่าเนื้องอค่ะพี่โอ้โหพี่พัดสองพันหนึ่งค่ะ พี่พัดสองพันหนึ่งค่ะโอ้โหพารามนี้นะ ปักไปสิ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ code number สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่กำนันสองพันสองค่ะ เก้าสี่เจ็ดค่ะพี่ code number เก้าสี่เจ็ดนะอือหือ สองพันสี่พี่พัดค่ะสัญญาณไปหรือยัง ไปค่ะพี่ปักไปสิ โอ้โหพารานี้นะคะพี่โอ้โหได้ไปน้องยินดีด้วยนะคะพี่ค่ะ อือหือแพบแพบให้น้องหน่อยค่ะพี่แก๊ปแก๊ปแล้วดันเก้าให้น้องหน่อยนะคะพี่เนื้องอจบไปสองพันสี่โอ้โหได้ไปน้องยินดีด้วยนะคะพี่ค่ะ น้องไม่ยื้อไม่ดึงนะใครได้ไปน้องยินดีนะคะทุกรอกอเลยนะคะพี่ๆแต่ว่าน่าอ่าขอบคุณค่ะแต่ว่า รอกอหลักๆรอกอหลักๆยังนะคะพี่